สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลก มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ราชาพ่อค้าออนไลน์ชาวจีน ขายของ 12 ชั่วโมง มากกว่าห้างขายทั้งปี ว่ากันว่าถ้าพิมรี่พาย คือสุดยอดแม่ค้าออนไลน์ที่สามารถขายของได้อย่างถล่มทลายทุกครั้งที่เธอไลฟ์สดขายของ ในประเทศจีนเองนะครับ ก็มีหนุ่มหล่อหน้าใสที่สามารถขายของได้อย่างถล่มทลาย จนคุณไม่อาจจินตนาการได้อย่างแน่นอน เซียนยู่ฉี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของซินบา คือหนุ่มจีนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาพ่อค้าออนไลน์ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดนักขายที่เก่งที่สุดในประเทศจีน ว่ากันว่าเขาสามารถใช้เวลาไลฟ์สดเพียง 12 ชั่วโมง ก็สามารถทำยอดขายได้มากกว่าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในฮ่องกง ที่ใช้เวลาขายนานถึง 12 เดือน ซินบาเกิดในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของประเทศจีน เขาต่อสู้ชีวิตที่ยากลำบาก จนกระทั่งกลายมาเป็นยอดนักขายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดบนโลกออนไลน์ บนแพลตฟอร์มของจีนที่มีชื่อว่าไควโซ สิ่งที่ซินบาถนัดก็คืองานขายของทุกชนิด ทุกประเภท ไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไร ก็จะมีแฟนๆที่คอยติดตาม ซื้อสินค้าที่เขาโปรโมทให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ตัวอย่างงานขายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของเขา คือเขาใช้เวลาทั้งหมด 12 ชั่วโมง ทำยอดขายได้มากกว่า 9,500 ล้านบาท แน่นอนนะครับว่าผลงานการขายของเขาไม่ใช่เรื่องฟลุก เพราะย้อนไปเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2019 ที่เป็นช่วงเทศกาลช้อปปิ้งของชาวจีน ซินบาสร้างยอดขายกว่า 1,700 ล้านบาท จากการขายของแค่วันเดียว แต่เมื่อเทียบกับสถิติล่าสุดของเขา ถือว่ายอดขายวันนั้นธรรมดาไปเลยทีเดียว ชีวิตการเป็นพ่อค้าออนไลน์ของซินบาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เพราะเมื่อปลายปีที่ผ่านมา เขากลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่บนโลกออนไลน์ หลังจากถูกกล่าวหาว่าทีมงานของเขาเอารังนกปลอมมาขาย จนถูกไควโสระงับบัญชีไปถึง 60 วัน รวมถึงถูกรัฐบาลเข้ามาสอบสวน ซึ่งอาจทำให้เขาติดคุกได้นานถึง 15 ปี ภาพของซินบาที่กำลังพยายามพิสูจน์ว่ารังนกที่เขาขายเป็นของจริง นอกจากนั้นเขายังขอชดใช้เงินคืนให้กับผู้ซื้อรังนกไปเป็นจำนวน 3 เท่าอีกด้วย แต่หลังจากที่รอดคดีมาได้ ซินบาก็เข้มงวดกับการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ที่เขานำมาโปรโมทมากขึ้น เขาใช้เวลาวันละ 12 ชั่วโมง ในการขายของทุกประเภทที่เขาสามารถขายได้ จนทำให้เขามีผู้ติดตามมากถึง 40 ล้านคนแล้วตอนนี้ จนกระทั่งเมื่อเร็วๆนี้นะครับ เขาสามารถทำยอดขายได้กว่า 2,000 ล้านหยวน หรือว่าประมาณ 9,500 ล้านบาท ภายในวันเดียว นี่เป็นจำนวนเงินที่น่าตกใจไม่น้อย เพราะมันเป็นยอดขายที่มากกว่าห้างสรรพสินค้าไทม์สแควร์ในย่านคอสเวย์เบย์ของฮ่องกงในปี 2020 ตลอดทั้งปีซะอีก ซินบาต่างจากพ่อค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ในประเทศจีน เพราะเขาไม่ได้มุ่งเน้นไปที่สินค้าหมวดหมู่ใดเป็นพิเศษ แต่เขาสามารถขายได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ที่นอน สบู่ แชมพู แกดเจ็ต อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือผลิตภัณฑ์เสริมสวย และนั่นทำให้เขากลายเป็นพ่อค้าออนไลน์ที่ฮอตที่สุดในประเทศจีนในขณะนี้ อะไรที่ทำให้ซินบา กลายเป็นราชาพ่อค้าออนไลน์จนถึงตอนนี้ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าหน้าตาอันหล่อเหลาของเขามีส่วนอย่างมากที่ทำให้มีสาวๆติดตามเขามากมาย แต่นอกเหนือจากนั้น น้ำเสียงที่น่าฟัง การพูดจาโน้มน้าว และกลยุทธ์ทางการตลาด รวมไปถึงเรื่องราวภูมิหลังของเขาที่เป็นลูกชาวนา ก็สามารถเอาชนะใจผู้ติดตามของเขานับล้านที่เป็นเกษตรกรเช่นกัน นอกจากนั้นนะครับ เขายังช่วยเหลือด้านการกุศลอีกไม่น้อย เช่นมีรายงานข่าวว่าเขาบริจาคเงินกว่า100 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือชาวอู่ฮั่นในช่วงแรกที่โควิดระบาด ณ ปัจจุบันนี้นะครับ คงไม่มีใครที่จะสามารถขายของได้เก่งกว่าพ่อหนุ่มจีนรายนี้อีกแล้วบนโลกออนไลน์ จึงไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่เราควรจะมอบฉายาราชาพ่อค้าออนไลน์ให้กับซินบาผู้นี้นี่เอง สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central และเพชรมายา หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ